ยายนวลจวนเนี่ยกันจะมาจวนมาฟอน้องข้าวโพดกินมะมันเนี่ยเจ้า มะมันคือ กินไอ้ ฝรั่งนะคะ ดูเขานั่งกินคนเดียวเขานี่ ดู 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 เลือกกินเลยตามสบาย อันไหนสุกก็กิน เออ ดูนี่ <laughs> บางวันเขามานั่งกินคนเดียวเขาชอบกินค่ะเขาชอบกิน ชอบกินผลไม้ พอดีต้นฝรั่งต้นนี้มันล้มลงไง นี่ ฝรั่งเล็กๆอะค่ะ อร่อยหวาน <laughs> ดู ดู น่ารักมากเลยจะกิน อ่ะ อิ่มแล้วเหรอ นั่งกินตั้งนานแล้วนี่หลายลูกแล้วเมื่อกี้ก็กินไปแล้ว เลือกเอาเองเดี๋ยวไปเลือกคาต้นนะ อิ่มแล้วเหรอ อ่ะไม่กินตกไปแล้วไม่ต้องกิน <laughs> คนไม่กินผลไม้มาดูข้าวโพด ผักค่ะ มีผักหลายอย่างที่เขากินถั่วฝักยาวเอ้ยแตงกวาเอ้ยฮู้ฮู้สารพัดเลยข้าวโพดนี่เอากินอีกไหม กินข้าวต้นก็ได้นะ เอาจะกินทั้งหมดเลยลูก กินน้อยๆอ่ะ อร่อย รถอยู่โน้นไกลอย่าไปฟังมันเลย กินไปรีบกินนะเดี๋ยวจะได้ไปแล้วยุงจะครบ โอ้ย <laughs> อร่อย นี่อ่ะเอาคนเดียวละเอาคนเดียวนะอันนี้อ่ะเอาคนเดียวนี่นี่ เอาเองนี่เอาเองแม่ไม่เด็ดให้แล้วเออเอาเอง เอาเองมันไม่สุกนี่เออมันไม่สุก <laughs> ก็เลือกด้วยอันไหนแข็งๆมันก็ไม่กิน <laughs> อันนี้นิ่มอยู่นะลูกนะนี่นิ่มอยู่นะนี่ หาดูอ๋ออันนี้ไม่ค่อยดีเขารู้สัญญาณเขารู้นี่ไม่ค่อยดีเขาก็ไม่กิน เออนี่กินเองแล้วนี่ <laughs> อ่ะหาตรงร่วงอ่ะร่วงมันไม่ดีนะ อร่อยใหญ่เลย ล้ำหลายล้ำหลายอ๋อ ฟอนนี้อ๋อเอาคนเดียวลงเอามาเยอะแยะเลยดู เยอะแยะเลยอ่ะ เอาเองดิเอาเองนี่ หมดแล้วเหรอแถวนั้นหมดแล้ว อ่ะ โอ้อันนี้ไม่ดี อ่ะ เอาลูกอ่ะ อ่ะ นี่นี่นี่แม่เด็ดให้แล้วนี่เอาไม่เอาเหรอ หนูหาเลือกไม่ได้แล้วนี่นะเลือกไม่ได้แล้วหนู อิ่มแล้วเหรอหนูอิ่มแล้วเหรอลูก อิ่มแล้วเหรอ ห่วงอะไรจะตามพี่ไปนี่จะไปตามพี่นี่ เอออิ่มละ ไปมาทางนี้ปะ มาทางนี้มามาเร็ว มานี่มาลูกมา ข้าวโพดมานี่ มาข้าวโพดมานี่มา มาเร็ว มาเร็วมานี่มาข้าวโพด หนูมานี่หนูจะกินอะไรอีกมาเร็ว มีอะไรให้กินมีถั่วนี่ มีถั่วดิกินถั่วเหรอ ถั่วไม่สุกกินไม่ได้ ยายนวลกำลังเตรียมแปลงจะปลูกผักนะคะปลายฝนต้นหนาวปลูกผัก ปลูกสลัด ข้าวโพดเราชอบกินผักชอบกินผลไม้ โอเคค่ะ สตอนะคะสตอที่เรา ทำเอาไว้ดูที่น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 ี่ ที่เราเพาะเอาไว้สตอต้นสตอ เดี๋ยวให้โตอีกนิดนึง เราถึงจะเอายอดมันมาเสียบนะคะ ข้าวโพดโอ้โหโอ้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 ไม่มีแล้วไม่มีแล้วโอ้ยกินไหมนั่นน่ะ นี่แล้วหอมแป้นดูเด็ดกินเอากินเอาเด็ดกินเอากินอร่อยไหมน่ะหืม โอ้กินได้ไงน่ะนี่ นี่ตัดไปวันก่อนเพิ่งออก เอาข้าวโพดไปเหยียบหมดแล้ว เฮ้วันนี้เราจะกินอะไรดีว่า มีผักกูดอยู่เราเก็บผักกูดดีกว่ามั้งเก็บผักกูดไปแกงดีกว่านี่ยอดผักกูดนี่ค่ะ ยอดผักกูด ผักกูดไปแกงส้มเยอะเลยนี่เต็มเลย แกงผักกูดนะ โอเคค่ะ ขอบคุณเจ้าขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามยายนวลด้วยนะจ๊ะ ยายนวลจะเก็บผักกูดไปแกงส้มค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ